สำหรับขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการบันทึกคะแนนเก็บก่อนกลางภาค และคะแนนสอบกลางภาคนะคะ วิธีการก็คือ เข้าไปที่เว็บไซต์ MAS School แล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานโดยใช้ชื่อของคุณครูที่ลงทะเบียนไว้นะคะ จากนั้น ให้เลือกคลิก คำว่าบันทึกผลการเรียนค่ะ ต่อไปเลือกบันทึกผลการเรียนรายวิชา สำหรับหน้าต่างนี้ของคุณครูนะคะจะไม่ได้ขึ้นแบบนี้ ของคุณครูจะมีน้อยกว่านี้นะคะ ให้คุณครูเลือกเมนูหน้าบันทึกคะแนนค่ะ แล้วก็เลือกรายวิชาที่ต้องการจะกรอกคะแนนได้เลยนะคะ เลือกห้องได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณเอมก็เลือกวิชาภาษาอังกฤษป .6/1 นะคะ ต่อไปคลิกคำว่าเข้าสู่หน้าบันทึกคะแนนค่ะ พอคุณครูนะคะกดคำว่าเข้าสู่หน้าบันทึกคะแนนแล้วนะคะ เมนูนี้ก็จะขึ้นมานะคะเป็น จะมี ข้อความด้านบนนะคะเป็นก่อนกลางภาค ตัวนี้นะคะเป็นคะแนนก่อนกลางภาคเต็ม 30 คะแนนนะคะ ที่คุณครูได้กำหนดไปว่าเรียนทั้งหมดกี่บทแล้วจะให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ย บทละกี่คะแนนนะคะ ซึ่งคะแนนนี้จะต้องไม่เกิน 30 คะแนนนะคะ ถ้าคุณครูเก็บสมมุติว่ามีทั้งหมด 2 บทเหมือนของครูเอมนะคะ ของครูเอมเก็บคะแนน 2 บท มันก็จะขึ้นมา 2 ช่องนะคะ เป็นบทที่ 1 กับบทที่ 2 แต่ถ้าคุณครูเก็บแค่บทเดียว มันก็จะขึ้นให้กรอกแค่บทเดียวนะคะ เต็ม 30 ตัวนี้ครูเอมเก็บ2 บท บทละ 15 คะแนนนะคะ ช่องนี้ก็จะปรากฏ ถ้าคุณครูเก็บ 5 บท ก็จะขึ้นให้กรอกทั้งหมด 5 ช่องนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมจำนวนช่องไม่เหมือนกัน พอหน้านี้ปรากฏแล้วก็คุณครูก็กรอกตามหน่วยได้เลยค่ะสำหรับการ กรอกคะแนนนะคะ ให้คุณครูเอาเมาส์ไปคลิกช่องคะแนนได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คะแนนก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าคุณครูกรอกคะแนนเกิน ช่องคะแนนจะเป็นเลข0นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อคุณครูกรอกครบทุกเลขที่แล้วนะคะ ให้กดตรวจดูตรง ภาพด้านล่างนะคะ ช่องด้านล่างจะมีรูปเครื่องปริ้นและก็มีคำว่าดูรายงานนะคะ ให้กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะคะ ให้ตรวจดูว่าเรากรอกคะแนนให้นักเรียนครบทุกคนไหมนะคะ ถ้าใครเป็นเลขศูนย์ให้ไปแก้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเลขศูนย์ก็คือคุณครูกรอกคะแนนเกินนะคะตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คะแนนก่อนกลางภาค ให้กดปิดค่ะ หน้าต่อไปค่ะ จะเป็นการกรอกคะแนนสอบกลางภาคนะคะ ให้คลิกตรงนี้ค่ะ ลูกศรฝั่งขวานะคะ ให้คลิกตรงลูกศรฝั่งขวามือค่ะ ให้เลือกคำว่ากลางภาคค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ต้องกรอกคะแนนกลางภาคค่ะ ก็ให้คุณครูกรอกคะแนนสอบกลางภาคนะคะ เต็ม 10 คะแนน จากนั้นก็ให้มาคลิกดูรายงานเหมือนเดิมค่ะ พอคุณครูกรอกคะแนนสอบกลางภาคครบแล้วนะคะ ก็ให้มากดช่องดูรายงานเหมือนเดิมค่ะ คะแนนที่จะต้องปรากฏนะคะ จะเป็นคะแนนช่องก่อนกลางภาคนะคะ แล้วก็คะแนนกลางภาคค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ช่องนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าครบค่ะ ตอนนี้คะแนนรวมของเรานะคะจะเป็น 40 คะแนนนะคะ เพราะว่าคะแนนเก็บก่อนกลางภาคคือ 30 และคะแนนสอบกลางภาคคือ 10 คะแนนนะคะ ช่องรวมตรงสุดท้ายนะคะ จะไม่เกิน 40 คะแนน เมื่อคุณครูตรวจคะแนนว่าถูกต้องแล้วนะคะ วิธีการออกจากหน้าต่างนี้เพื่อที่จะไปกรอกคะแนนห้องต่อไปก็ให้กดตรงเมนูมุมขวาบนนะคะ จะมีรูปเหมือนประตูแล้วก็มีรูปลูกศรค่ะ กดตรงนี้ออกไปเลย มันก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมนะคะ ก็ให้คลิกตรงบันทึกผลการเรียนเหมือนเดิม แล้วก็บันทึกผลการเรียนรายวิชา จากนั้นให้เลือกหน้าบันทึกคะแนน และให้เลือกวิชาเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการบันทึกนะคะ ระบบจะบันทึกอัตโนมัติ มันจะไม่มีปุ่มบันทึกให้คุณครูนะคะ แต่เว็บไซต์จะบันทึกอัตโนมัติ แล้วก็ฝ่ายวิชาการก็จะตรวจว่าคุณครูท่านไหนที่กรอกคะแนนไปแล้วบ้าง ก็ระบบก็จะรันขึ้นมาเองนะคะ ตัวนี้คุณครูไม่ต้องห่วงว่าจะไม่บันทึกนะคะ ระบบจะบันทึกเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ คุณครูแก้แล้วก็มันก็จะเซฟไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ